อันเนี้ยเป็นเมนูแม่ชมที่แม่ชมมาทานแล้วแบบก็เป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลมาก
อืมเมนู signature ของทางร้านนะ
เมนูที่แบบว่ามาแล้วต้องลองอ่ะ ไข่แตกๆไข่แตกๆเห็นไหมไข่แตก อืม อืม อืม
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริงอยากให้ลอง สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยนะเพราะว่าเราจะมาทำ
อืม
วี เอส กันอีกแล้วนะ ซึ่งคลิปแบบนี้นานๆมาทีไม่ได้มีบ่อยๆ
เออแต่แต่ถ้าอยากให้มีบ่อยๆก็บอกได้
อ่ะ บอกได้ ซึ่งร้านที่จะพามาวันนี้นะคะ เป็นร้านที่เคยสัญญาทุกคนไว้ว่าเฟิร์นจะมาทำ วี เอส ร้านอูด้งที่เฟิร์นชอบนะคะ นั่นก็คือร้าน
อืม
Tsuru Udon นะคะ กับ Komugi อุด้งเหมือนกันนะ
อ่า
เป็นสองร้านนี้ที่บอกเลยกระแสโซเชียลสองร้านกินกันไม่ขาด
เอ้ยแต่เห็นแบบว่าในหน้า Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมาก
ใช่ สองร้านเนี้ยต้องบอกเลยเขามีดีที่อุด้งตัวเส้นของเขาเนี่ยจะเป็นเส้น
อืม
homemade ทำเองแบบทำสดใหม่ทุกวันนะคะ แต่ว่าตัวเส้นเนี่ยมันจะต้องมีแบบความเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละร้านแน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ใช่
แต่ใจเฟิร์นที่แบบเคยไปลองทานมาอะไรเงี้ยมันต่างนะ มันต่างในความรู้สึกของเฟิร์นแต่ว่าจะต่างกันยังไง
อืม
วันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณ แล้วก็พาเพื่อนที่ยังไม่เคยลองใช่ไหมทั้งสองร้าน
อ่ายังไม่เคยลองแต่ต้องบอกก่อนว่าความชอบมันแล้วแต่บุคคลนะ
อืม อ่าแล้วแต่บุคคลก็เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาลองด้วยว่าคุณจะชอบร้านไหนขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะไป อ่าตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในร้านเรียบร้อยนะคะอันนี้เรานั่งเป็นโซน
ใช่
วี ไอ พี นะเขาก็จะมีเป็นห้องแบบรับรองไว้ให้นะคะทุกคน
อืม
ขอพูดถึงเมนูนิดนึง นี่อยากจะให้ดูว่าเมนูเขาว่ามีให้เลือกแบบเยอะมากนะอันนี้เราอยู่ที่โหมดอูด้งเย็น
เยอะนะ อ่า
อ่าเขาก็จะมีหลายอย่างนะ ราคาเนี่ยอยากจะบอกว่าเริ่มต้นจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะนี่
แพงสุดก็คือสี่ร้อยยี่สิบ
ซึ่งจะเป็นเมนูที่เราจะสั่งมาในวันนี้
อ่าได้เลย
กดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นอูด้งเย็นนะคะ ยูสุไข่ปลาแซลมอน จริงๆเขามีให้เลือกแบบท็อปปิ้งเพิ่มเนี่ยนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากเพิ่มเส้นก็เพิ่มได้นะคะ ในราคา สามสิบบาทเนาะ
อ่าแต่อันนี้ถ้าดูจากปริมาณเส้นในภาพก็คือพักก่อนอย่าเพิ่งเพิ่ม
เออ จุกจุกมาในโซนอูด้งร้อนบ้างนะ อันเนี้ยเป็นเมนูแม่ชมที่แม่ชมมาทานแล้วแบบก็เป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลมาก
อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่าร้านเนี้ยช่วงนี้คือคนแบบมาถ่ายกันเยอะมาก ซึ่งเขามากินตั้งแต่ตอนที่แบบมันยังไม่ได้มีรีวิวเยอะขนาดนี้
เรียกว่าแบบตามกันมา
ใช่ตามกันมามีในส่วนของข้าวนะคะ
ของ
แต่ว่าแนะนำว่าเฮ้ยเรามาร้านอูด้งเส้นทำสดทำ homemade แบบทุกวันสดใหม่ขนาดนี้ก็
ก็ต้องกินอูด้งแหละ
โอ้เอาอูด้งแหละ แล้วก็อามีในส่วนของขนมทานเล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราขอตัวไปสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวหน้าตาเมนูอาหารจะน่ากินน่าทานขนาดไหน
รอดู
ไปดูกันค่ะ อ่าตอนนี้ได้แล้วเป็นไงโชว์โชว์โชว์หนึ่ง
นะ หน้าตาคือแบบว่าน่ากินมาก
น่ากินมากสองเมนูนี้จะเป็นเมนู Exclusive แล้วก็ Signature มากนะทุกคนคือใครมาเนี่ยจะต้องแบบว่าลองสั่งดูสักครั้งนะคะ อันเนี้ยก็จะชื่อเมนูว่าเมนไตครีมอิคุระอูด้งนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทจะเป็นแบบร้อน
อ่า
อันเนี้ยเป็นเมนูแม่ชมแบบฮอตฮิตเพราะว่าแม่ชมมากิน
แม่ชม ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูแบบเย็นอ่าฮิยาชิอิคุระนะคะ
แบบเย็น
อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาแยกน้ำมาให้
ใช่
เออ
ราดเลยไหมแม่
ราดได้ได้เลย
เก็บคอนเทนต์ ก็อย่างที่บอกนะว่าร้าน Tsuru Udon เนี่ยคือเขาอะแบบดังเรื่องเส้นอูด้งจริงๆ
อืม
ซึ่งเขาว่าเคยมาทานแล้วแล้วตอนนั้นอะช่วงนั้นอินอินจีนไง
อ่าเป็นไง อ่า
ก็เลยแบบเออมาร้านญี่ปุ่นอูด้งญี่ปุ่น แต่ว่าสั่งหม่าล่า
เดี๋ยวนะอินจีนแต่กินญี่ปุ่นงงละ
ไม่ไม่คือสั่งเมนูอูด้งหม่าล่า
อ่า
หม่าล่าเนื้ออร่อยมาก วันนี้แบบอ่ะก็เลยลองแบบเมนู signature เขานะคะ
อื ม
ลูกผสมระหว่างแบบตะวันตกกับประเทศญี่ปุ่น ที่แบบมีความเป็นซุปครีมแบบฝรั่งอะไรเงี้ยถูกนำมาผสมกับแบบรสเค็มๆของไข่ปลาคอด
อ่า ไข่ปลาคอส
หรือเมนไทโกะที่คนญี่ปุ่นอะชอบเอาไปทำแบบว่าใส่ไส้ข้าวปั้นให้มันมีความแบบหอมอะไรอย่างเงี้ยยิ่งทานแบบ top กับแบบว่าเครื่องอะไรใดๆหอมซอยแล้วเขาบอกว่าทานแล้วมันจะสดชื่นเออพอมันคนเข้าไปเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นครีมส้มเขาบอกมา
อืม ช่วงนี้ก็คือต้องอ่านแล้วนะ
เพราะว่าทำการบ้านมาอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ข้อมูลที่แบบแน่นเอียดจะคนให้ดูเพราะว่าเขาบอกมันจะแบบ
เพื่อนลองคนเลย
พอคนแล้วมันจะส้ม
อุ้ยไข่ปลามันคือเยอะมากอ่ะ
วิเดี๋ยวมันจะแบบเปลี่ยนสีแล้วนะอุ้ยแต่เส้นอูด้งคือแบบไม่เส้นไม่ขาดเลยอ่ะอุ้ย
กลิ่นมันคล้ายๆคาโบนาร่าเลย
ดูไข่ดิดูไข่เดี๋ยวเขี่ยลงไปครีม
อันนี้คือมี่ทั้งแบบแซลมอนที่หั่นเต่ามาแล้วมีแบบไข่ปลาอุ้ยอันนี้คือปลาตัวเล็ก
ใช ปลาแห้ง
อืมแล้วก็มีไอ้นี่อีกผงปลา อืม
ร้านนี้นะคะเขาเป็นเส้นอูด้งสไตล์ homemade นะแบบสไตล์แบบคันคันไซ
อืม คันไซ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาทำแบบสดใหม่แบบวันต่อวันเลยนะคะทุกคนเส้นของเขาเนี่ยจะมีแบบน้ำหนักที่กำลังพอดีนะแล้วแบบว่าดูดิตัวเส้นเขาจะแบบแค่เห็นก็คือแตกต่างจากแบบว่าเส้นสำเร็จรูปทั่วไปแล้วอะเนาะ
คือเหมือนดูรู้เลยอะว่าแบบเออเขาทำสดใหม่จริงๆนะเพราะเส้นมันแบบไม่เหมือนที่เราซื้อกินอะ
ใช่ ใช่ไหมไปเลยโหใหญ่โหใหญ่
อุ้ย อุ้ย ไปแล้วหนึ่ง
ว้าย อืม อืม
เส้นหนามาก
อืม
อืม
คาโบนาร่ามาก หอมมาก creamy มากเส้นอร่อยมาก
ก็อร่อยมากจริงคือเหมือนเราเมื่อเราปะเหมือนเราเคี้ยวไข่มุกอะที่มันแบบมี texture หนึบๆอืม
ใช่ไหม หนึบหนึบ เหนียวนุ่มแบบกำลังดี แล้วคือแบบว่ามันดีกว่าอูด้งที่เคยกินมา
ของเขานะพอมันได้ความเย็นขึ้นอะเหมือนมันหนึบขึ้น
มันหนึบขึ้นเนาะ
อืมจะเป็นซุปใสๆคล้ายๆเรากินแบบชาบู
ซุปภาษา เย็นๆ
อืมหอมกลิ่นปลาแห้ง
ของเขาคือแบบ creamy มากอ่ะ มันให้ feel แบบคาโบนาร่าเด็กๆชอบแน่นอน แน่นอนแบบแน่นอนเลย
อืม
แล้วพอเวลาเรากัดเข้าไปแบบว่าเจอแบบไข่ปลา
แน่นอน
มันมีความเค็มอ่อนๆอะไรเงี้ยคือหอมมาก
กรึบกรึบ
อันนี้คือ creamy มาก
จริงๆเขาว่าถ้าสั่งมาแบบสองชามแล้วก็แบ่งๆกันกินเขาว่าโอเคเลย
ใช่ใช่ ดีเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยแซลมอนเขาสดนะลองไหมลองไหม
อืม อร่อยจริงเออจริงอยากให้ลอง
อ่ะงั้นลองงั้นลองชิมอันนี้เพื่อนอาจจะรู้สึกว่าเออมันหนึบขึ้นหรือเปล่าเอาตัวเส้นไปด้วยหนึ่งนี่อยู่ประเทศจีนป่ะคะชีวิตยืนยาวอีกแล้วยืนยาวอีกแล้ว
ไม่ได้กินแล้ววันนี้
หมุนหมุนหมุน
ไปหมดมาครึ่งถ้วยเพื่อเขาให้เยอะนะ
คือเส้นหนึ่งอ่ะมันเต็มช้อนแล้วอ่ะคือแบบเส้นเขาเยอะมาก
จริงๆราคาเขาอะไม่ได้แบบว่าแรงขนาดนั้นนี่คือเราสั่งแบบเมนูที่แบบว่ามาแล้วต้องลองอะ
อ่า
คือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ทั้งคู่
ใช่ทั้งคู่ แต่ว่าถ้าจริงๆเมนูอื่นมันก็จะแบบย่อมราคาย่อมเยาวกว่านี้นะ แบบไม่ได้แพงขนาดนี้รอแป๊บนึง
ช้อนมันช้อนเขาใหญ่
ลืมลืมไปว่าช้อนกว้าง อืม อืม
เส้นมันหนึบกว่าไหมด้วยความแบบเย็นๆอ่ะมันก็เลยแบบทำให้เส้นมันเหนียวนุ่ม
อืม ไข่วาซาบินะอร่อยเลยแกไม่ใส่ผงเลยนะ
ใส่ผงน่าจะเป็นแบบว่ากรอบๆแป้งเทมปุระอืมจัดไปวาซาบิหนึ่งก้อนเลยนะ
ลงไปเลยอร่อยแน่นอน อืมสองอัน ดูเหมือนได้จานใหม่
อุ้ยจานเขามีความเข้มข้นขึ้นเพื่อนลองตักน้ำไปสดเลยอย่านะอย่านะวาซาบิล้วนวาซาบิล้วน
อ๋อเหรอ
อุ้ยแต่ดูดิพอใส่วาซาบิเข้าไปน้ำมันดูข้นมาก
คนคืนเนาะ
นี่ดูแบบข้นๆเลยอืมรสชาติเปลี่ยนเลยอันนี้คือจะแบบว่ามีความหอมของวาซาบิเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบ
เผ็ดแบบจี๊ดเหมือนเรากินแบบกับซูชิเนาะอุ้ยมันเหนียวนุ่มจริงๆ
เออ
อยากให้ลอง อันนี้อันนี้กระบวนใหม่
รอหน่อยรอหน่อย
creamy เวอร์สูดไปให้หมดลมหายใจ สู้เขาอีหญิง
อืมอืมคือครีมมันนัวมากแล้วแบบใส่ไอ้แป้งกรอบๆเข้าไปอ่ะมันทำให้มันอร่อยขึ้นอ่ะได้
อืมอืม
texture แบบกรุบกรอบขึ้นมาอีก
เดี๋ยวลองนี่ไหมกุ้งเทมปุระอืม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 เนื้อกุ้งเต็มคำอุ้ยเธอลอง
อันนี้ใบอะไรอ่ะ
กุ้งเทมปุระสองชิ้น มะเขือม่วงเทมปุระสามชิ้น ใบโอบะเทมปุริเทมปุระหนึ่งชิ้น สองร้อยสี่สิบบาท
อืมทอดมาดีเลย อันนี้มันเหมือนกินขนมเล่นเลยอะมันบางมาก
อืม อืม เส้นร้านนี้เป็นไง เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบเพราะว่าชอบกินอะไรที่มันแบบเหนียวเหนียวมีอะไรให้เคี้ยวแบบอืม
หนึบหนึบเนาะอันนี้ให้ให้ feel เหมือนกินแบบไข่มุกผสมโมจิอ่ะ
จริง
มันแบบนุ่มๆ อืมทุกคนความอร่อยมันหยุดไม่ไหวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ อ่ะอิ่มแบบอิ่มจุกๆ คือทั้งปริมาณความคุ้มค่าและเรื่องของรสชาติใดๆแบบ
วัตวัตถุดิบเขาก็ค่อนข้างแบบเรียกว่าดีเลย
ตอนเนี้ยคือแบบเหมือนเส้นมันฟู
โอ้แต่เขาให้เยอะนะ
แล้วมัน ใช่มันเยอะมากทุกคนแล้วแบบเออจนตอนแรกเราคิดว่าอย่างของเฟิร์นเนี่ยมันเป็นแบบว่าพอเป็นเมนูครีมๆนึกว่าทานหมดมันจะเลี่ยนมันไม่ได้เลี่ยนเลยอ่ะ
มันกินได้เรื่อย
เออมันกินได้เรื่อยๆคือมันมีความแบบนัวความละมุนส่วนตัวเส้นที่นี่คือบอกเลยว่าส่วนตัวชอบอยู่แล้วใช่ชอบอยู่แล้ววันเนี้ยพาพลอยมากินพลอยก็คือแบบชมไม่หยุดอืม
ๆถูกใจ ถูกใจเออมันมันแบบมันเหนียวนุ่มมันกินง่ายแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันเคี้ยวเพลินดีอะ
ที่เนี่ยเส้นเต็มสิบคุณภาพเต็มสิบวัตถุดิบเต็มสิบฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน
เต็มสิบ
Tsuru Udon นะคะ
อยู่บนคาแคร์นะคะก็คือขึ้นมาได้เลยนะอยู่ตรงซอยทองหล่อสอง
ใช่ ตึกข้างๆจะเป็นตึกห้าสิบเนาะแต่ว่าทุกคนก็ลองดูนะคะว่า
จอดรถตรงไหนได้บ้าง
ในเออจอดรถตรงไหนได้บ้างเพราะว่าจริงๆที่ร้านอ่ะเขาแบบว่ามีที่จอดรถค่อนข้างน้อยบางทีอาจจะต้องแบบไปจอดตึกข้างๆแทนแล้วก็เดินมานะคะร้านนี้นะคะเขาจะเปิดเป็นรอบเนาะก็จะมีรอบเช้านะคะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะแล้วก็รอบถัดไปก็คือตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มใครที่อยากลองเมนูแปลกๆใหม่ๆที่แบบเชฟเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆก็คือร้านนี้เลย
ก็ลองได้นะแล้วที่สำคัญคือห้องแบบ วี ไอ พี ด้วย
วี ไอ พี อ๋อใช่เขาจะมีห้องสองโซนนะทุกคนอีกโซนนึงคือตรงนั้นอะจะได้แบบบรรยากาศสัมผัสแบบ
feel ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลยนั่งพื้นอะตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะเหมาะสำหรับใครที่แบบว่าพาเพื่อนมาหลายคนมาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยก็คือจองเป็นห้องนี้ได้นะคะไม่รอช้าพูดมาเยอะแล้วเพื่อนน่าจะอยากไปลองร้านต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปนะคะกับร้านที่ชื่อว่าคุโมจิอุด้งนะคะไป
อ่าก็ได้เหมือนกัน
มาวาร์ปแรงมากวาร์ปปุ๊บอาหารอยู่ตรงหน้าเพราะว่าทุกคนน่าจะแบบอยากเห็นแบบภาพอาหารไวๆแน่นอนเรารู้และสัมผัสได้
ใช่ อืม ใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีก
ใช่คือร้านนี้คือจานคมมากใดๆเมื่อกี้ช้อนร้านร้านเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วร้านนี้คือเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นทัพพี
อืม ทัพพี ตักข้าวแล้วตอนนี
ใช่ อ่ะเดี๋ยวขอแนะนำเมนูเลยละกันนะคะสำหรับร้านโคมูจิ
นี่ อันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเมนู signature ของทางร้านนะ แกงกะหรี่อูด้งนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเขาจะ top มาด้วยโฟมมันฝรั่งนะ เป็นฟองนุ่ม เป็นเมนูอูด้งแกงกะหรี่ที่แปลกใหม่นะ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ใช่
แล้วน้ำแกงกะหรี่เขาเนี่ยเป็นแบบ homemade ด้วยนะคะทุกคน เขาใช้ลิ้นวัวตุ๋นนะ แล้วก็มี base เนื้อด้วย ทำให้รสชาติแกงกะหรี่น่าจะเข้มข้น
ถ้าใครชอบกินแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้ลองอันเนี้ยเพราะว่าเฟิร์นมาลองแล้วครั้งที่แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแบบโอเคเลยนะคะ
อืม
ส่วนของเฟิร์นอ่ะอันนี้เป็นแบบเย็นนะอันนี้เฟิร์นสั่งมาเป็นแบบเนื้อวัวนะคะ นั่นก็ชื่อเมนูว่าสุกิยากิ beef นะคะกิวโทโรอูด้ง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ ที่เขาใส่วาซาบิมาแล้วก็จะมีไข่ออนเซ็นมาด้วยนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าใครอยากกินเย็นเป็นหมูอะไรก็มีเหมือนกันจะเป็นแบบหมูบ๊วย
ก็มีเหมือนกัน ใช่ อันเนี้ยจริงๆที่ร้านเขาก็บอกว่าอันนี้ก็ดีนะ ขายดีเหมือนกันแนะนำ
อ่าก็แนะก็แนะนำแล้วก็อันนี้นะคะเป็นไก่คาราเกะ
อื
ใช่
ม
เธอต้องคนให้มันเข้ากัน้ใช่
อ่าได อ่ะแกคน
ได้เลย
เดี๋ยวคนก่อนนะคะทุกคนจะโซเชียล
จะโซเชียลคนแล้วนะปึ๊บนี่โกยเส้นอูด้งหนึ่งไข่แตกๆไข่แตกๆเห็นไหมไข่แตกวาซาบินะสาหร่ายใดๆเราก็คลุกไปเลยอันนี้เป็นเนื้อนี่วิแต่ร้านนี้เขาให้เนื้อเยอะนะดูเยอะๆเลยกินน้ำหน่อย
ได้
อืมหอมกลิ่นแบบเหมือนปลาแห้งอะหอมกลิ่นกลิ่นสาหร่ายหอมกลิ่นแบบ
อืม ไม่แต่น้ำมันดูมีความข้นๆป่ะ
อืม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 ใช่อุ้ยแล้วใส่วาซาบิไปคือสดชื่นจริงๆใช่แต่ว่าอยากจะบอกให้อยากให้ดูเส้นร้านนี้ว่า
เฮ้ยเหมือนที่เขากินเมื่อกี้เลย อันนี้มันมีความแบนกว่า
ถ้า ใช่ถ้าเพื่อนๆสังเกตอะร้านเนี้ยเส้นจะมีความว่าแบนกว่าร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้จะมีความว่าแบบอ้วนๆแต่ใดๆน้ำหนักอะหนักพอๆกันแล้วแบบตัวเส้นอะไม่มีความว่าขาดเลย
แบนกว่า แล้วก็ใหญ่กว่า หนักกว่า นี่ให้ดูซุปของเขาก่อน มันเหมือนแบบไม่ใช่แกงกะหรี่ที่เราเคยกินทั่วไป
ใช
อันนี้มันจะมีความเป็นแบบเฮ้ยครีมข้นๆ
่ เป็น creamy creamy หน่อยจะไม่ได้เป็นแกงกะหรี่ที่รสชาติข้นเกิน
อืม
creamy
มันกลิ่นแกงกะหรี่ชัดมาก แต่ว่าหอมความเป็นแบบครีมครีมมันๆ
อืม ใช่อืมอืมอืม
ร้านนี้คือเส้นอูด้งเขาจะมีความแบบนุ่มกว่า
ถ้าความแบบเหนียวหนึบเด้งสู้ฟันอะต้องร้านนู้น
แต่คือชอบแกงกะหรี่นะ เพราะว่ามันได้ความแบบปกติเราจะกินแกงกะหรี่ที่มันรสชาติแบบแกงกะหรี่ที่ชัดเจนมากใช่ปะแต่อันเนี้ยมันได้ความเป็นครีมครีมผสมผสานเข้ามาด้วยอะ
พอมันเป็นน้ำซุปง่ายก็จะสดง่ายกว่า
แต่ร้านนี้ก็เชื่อว่าเขาทำสดแบบทุกวัน
อืมเอาจริงเพิ่งลองเมนูเย็นร้านนี้ครั้งแรกชอบชอบมากคือน้ำเขาแบบหอมอ่ะคือถ้าถามเมนูเย็นเรื่องของน้ำนะชอบร้านนี้มากกว่า
อืม
นี่ลองชิมจากของแกนี่มันความหอมอ่ะหอมแบบหอมเลย
ถือว่าเป็น signature ที่แบบเออคนสมควรมาลองเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้หากินง่าย
เอ้ยมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงแต่เนื้อคือดีมากทุกคนเอาจริงปะอากาศร้อนๆนะมากินเนี่ยคือแบบบอกเลยว่าฟิน
ๆเหมาะกับอากาศประเทศไทย
ตอนนี้ที่สามสิบสี่องศา
ลิ้นวัวเขามีความกรึบๆนุ่มนะ
ชอบไหมเมนูนี้
ถือว่าโอเคนะ แบบว่าได้กินแกงกะหรี่ที่แบบเปลี่ยน feel บ้าง
อืม
เอาอีกแล้วเส้นนี่ไม่รอดจริงๆอืม
อยากให้มาลองสองร้านเหมือนเขาเนี่ยสายกินเลยวันหยุดมาแล้วต้องหาทำแล้วพอมาลองก็รู้สึกว่าโอเคชอบ
เออ นี่เดี๋ยวให้ดูไก่คาราเกะเขานะคะอืม
นี่
ขับถ้วย
ครับถ้วย
แล้วชิ้นใหญ่มาก
ระวังเค็ม
อืม อืม ไก่นุ่มมาก
คือเขาชอบน้ำจิ้มอันนี้มากเลย
เป็นแบบมัสตาร์ดคล้ายๆวาซาบิอะเนาะ แล้วกลิ่นมันแบบหอมอะ
ใช่ ใช่เขาชอบมาก
แต่อะไรคือไก่นุ่มมากค่ะให้ดู
แป้งจะมีความแบบไม่ได้หนามีความบางๆแล้วไก่ข้างในเขาจะใช้เป็นส่วนสะโพกแล้วคนนุ่ม
เอาจริงปะมันหนักจนเมื่อยแขนอะเมื่อยมืออะอืม เอามากินคู่กันดีมาก ด้วยความแบบมันๆหอมๆ
ค่ะจะไปกินนะทุกคนไม่ไหวแล้วล่ำลากันด้วยของหวานจบวันได้อย่างสวยงาม
เออ
ทุกคนเอาจริงๆว่าเฟิร์นเคยมาร้านนี้อย่างเดียวเพื่อนั่งกินไอติม
จริงเหรอ
อืมร้านเนี้ยเขาจะมีไอติมแบบรสนมรสแบบโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีแบบบางทีเขาจะมีเมนูแบบตามฤดูกาลด้วยนะแบบก่อนอันนี้กินลองกินชาเขียวมา
อืม เป็นไง
อร่อยอร่อยชอบ
เฮ้ยแต่รสนมก็โอเคนะ หอมนมมาก
รสโยเกิร์ตอ่ะก็ดีเราสามารถแบบ half ได้ด้วยแต่แล้วแต่แบบเมนูแล้วมันจะมี signature อยู่สามตัวก็คือตรงนั้นอะสามารถแบบเลือก base ได้ฝากไว้กับร้าน Komoji ด้วยนะคะร้านนี้เขาก็จะหยุดทุกวันจันทร์เนาะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มนะคะ last order อยู่ที่สองทุ่ม
มาจอดรถได้ที่ไบโอเฮาส์นะคะ อยู่ข้างๆนี้แล้วก็เดินมา จะบอกว่าทั้งสองร้านอะที่เราไปกินอะถ้าถามความชอบใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนดีกว่าว่าแบบชอบรสชาติไหนอะไรยังไงชอบ
อืม
texture แบบไหน
อ่ะงั้นพูดถึงความประทับใจละกันว่าแกประทับใจร้านไหนอะไรยังไงบ้าง
ถ้าถามเรื่องเส้นอะจะชอบร้านแรก เพราะว่าร้านนั้นอะมันเหมือนคล้ายๆเรากินไข่มุกอยู่ตลอดเวลา
อืมพลอยชอบกินไข่มุก
เออ มีความแบบเคี้ยวหนึบอะไรเงี้ย ถ้าถามเรื่องน้ำหรืออะไรเงี้ยร้านนี้
อืม
เพราะรู้สึกมันได้ความแปลกใหม่ แล้วมันหอมกลิ่นแกงกะหรี่ที่แบบ เออ เราไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนอะอืม
อืมถ้าถามเขาว่าด้วยเรื่องเส้นก็คือมีในใจอยู่แล้วตั้ง
แกต้องเหมือนเขาแน่เลย
ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่กินก็คือจะชอบ Tsuru มากกว่าแต่ว่าถ้าในเรื่องของแบบอย่างเมนูเย็นที่เราสั่งมาวันเนี้ยคือไม่เคยลองเมนูเย็นของทั้งสองร้านเลยนะพอได้ลองรู้สึกว่าชอบเมนูเย็นของร้านนี้มากกว่าร้านเนี้ยราคาแอบย่อมเยาวกว่านะแล้วก็เหมือนเป็นคนชอบกินเส้นที่ต้องแบบมีเนื้อมีเนื้อสัตว์อะ
อืม อ่า
เออก็เลยแบบเออชอบร้านนี้แล้วตัวแบบน้ำที่เขาให้มารู้สึกว่ามันหอมกว่าแต่ว่าถ้าในเรื่องของแบบเมนูที่หลากหลายแบบ create กว่าก็ต้องให้ Tsuru
ก็แล้วแต่คนชอบ
อยากให้ลองทั้งสองร้านเพราะว่าถ้าไม่อร่อยจริงก็ไม่ได้อยากแบบ
ไม่อยากเอามาถ่ายให้ดู
เออเราก็ไม่ได้อยากพาเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้มันมันดีจริงๆไง
ไปค่ะ จบคลิป ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้
ลาไปเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะจะคนแล้วนะปึ๊บนี่โกยเส้นอูด้ง หนึ่ง โกยใหม่อ่าเป็นอูด้ง เหมือนปลากิมไข่เต่าเลยวะ ใช่ปะที่มันเป็นแบบกล้องเลยแม่เดี๋ยวทำเป็นคนนี่โกยอ่ะโกยหนึ่งโกย ไม่น่ากินเลย
คนคนใหม่คนคนใหม่
ต้องคนให้มันเข้ากันแล้วก็คีบมัน อือหือ โอเค ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ